สวัสดีทุกท่านมาถึงบ้านแล้วก็เดี๋ยวจะฉีดทำความสะอาดนะท่าน ดูดิพี่น้องเอ้ยวิ่งมาเลอะเทอะไปหมดเลย เบิ้ง เลอะเทอะเปื้อเปื้อนไปหมดเลย วิ่งมาเดี๋ยวล้างทำความสะอาดเนาะ ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะ มาหาอะไรมากั้นไม่ให้ โคลนอะไรต่างๆเนี่ยกระเด็นเข้ามา ตรงกล่องควบคุมเนาะ เออมันเลอะเทอะเปื้อเปื้อนนะพี่น้องเอ้ย ขณะเดียวกันยายบอกว่า ให้มาเลือกเอาปลาวะได้ปลาเอาท่านฝนตกพี่น้องเอ้ย ได้ปลาเดี๋ยวผมก็จะถือโอกาสนี้ไปคืนเงินด้วยนะ ยืมเงินสองตายาย นะเมื่อวาน เอาไปจ่ายค่ารถนะท่าน เออแล้วก็จะคืนเพื่อนนะ เพราะว่าธนาคารเปิดวันนี้ หนูก็จะมาแหละกะกะมา มาเร็วนะ เอาเดินนะมาเร็วๆ ได้ปลานะท่านเดี๋ยวไปดู อืม
กระโดด
โอ้ ปลา
เออรวดสมอ
ได้ตา
เสียตะบังไหม
เออ
อืม
โอ้ลี่ดักปลาทุกท่าน เออ
เป็นไหนตะบูกักนะฮะอาบุญนะลึกนะ
อืม ปอดได้เกือบเป็นกะละมังนะ
นั่นปลาแข้งเด็ก
น่าจะเป็นกะละมัง
งวยตะรอเอออิดอิดอิด
นี่อีก
โอ้ปลาเข็ง
หัวดอก
ปลาหมอทุกท่าน
งวยตะ รอยายเสียนะยายตะรอกักยายเอ้ย
อ่ะกระโตดอีกนะ
อ่าปลาหมอ
แม่ก็ทอด
เฮ้ยเฮ้ยมือเนี่ยอย่าไปโดนเฮ้ยมือเจ้านะฟังไหน อย่าไปจับได้ เออเจ้าไม่ต้องทำได้ปลานะ
บ่อยพ่อนะปีเสียนะฮะ
อืม
เป็นอันสะเดา
ว่าบุญทำลางกูอีงวยอังแม่แน่
ในวักละเคาะในอีละปะปากืรมปราง
อ ม โอ้ปลาเพียบทุกท่านอู้
อืม
ปลาหมอปิ้งกิน
ตัวปูด
ตะรอยายโนเสียโนยายโน
เออ
เออ ไปไม่มี
อืมตะ
เอาไหนๆก็ไหนๆเอาคืน
ตะ
สมอโอ้โหไปทีไม่เจอ
ตัวยังบอกกัน
อ่ะ
ก็ลอยแจ้นะ
คืน
บอกกันไหนมาใจนี่
อ่ะ เออคืนไม่มีไม่มีดอกเบี้ย
ขอบคุณนะคะ
จะเอาลบนี้เลยนะ
เออ
เอาก็เริ่มนี้เลยนะนับนะหมื่นนับนะ
โอ้
ก็เริ่มนี้เลยไปติดหนี้ตะโร
เออ ครบหรือเปล่าไม่รู้ เออ
ดอกออกดอก
โอ้มันจะมีดอก
แล้วก็อีปันนี่ครับเดวีปันนี่ดิเออ
หนึ่ง สอง สาม
อืมนับก่อน
สี่ ห้า หก
มือดิ
เจ็ด
ปีปันนี่
แปด เก้า สิบอืมครบนะก็ยังมุดดอก
อืม
ประประตู
เออปัน
เนาะ
มานะเจอเขาดังความลับ
นี่นะ พอมาถ่ายคลิปไป
ดังเนื้อไปนั่นนะไปยืมนะ
แม่
วางในธรรมดังมีพระจะมีมิ่งบู
เออ
ธรรมดังวางใน
อ่ะ
เอาเบมีพระจะมา
โอ้คุยเบิ้นกันในเด้ปลากระเดินในเด้แต่ร้อนออกเตอร์
ได้ปลานะพี่น้องเอ้ย
เปิดหอแจ้งนะกันไน
เอาไว้อีพ่อนั่นนะ อีเสียไปนะ
มีจักรยานฮิปเปอร์
อืม เดี๋ยวไปตามพ่อแม่ไอสอนก่อน
เอาอันสะเดามันนะก็
เอาปลา
ลุย
ท่านเอ้ย ได้ปลาลายก็บดี เดี๋ยวไปตามแม่ ให้สอนก่อนให้ไปเอามาเอาปลา ตีเสีย อืม อ้าว ตามเอาปลาก็ว่าบนดิวันนี้ ปลาอีกแล้วอ่ะ
กินหมูกระทะเนี่ย
โอ้ เอาปลามาทำเลยด่วน
โอ้ปะ
ไม่มีใครทำ
น่ะ
อามีมือตาอาที่เบิก ไอ้ยายอะไรก็ไปตะเยอะเมื่อย เขาถือคนรวยได้ได้ ถ้าเขาอีถือคนรวย <laughs> ตามแม่สอนไปเอาปลามาทำไม่มีใครทำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคนบ้าเห็ดก็เจ็บมืออยู่ ทำไม่ได้ไม่ให้ทำเดี๋ยวมือมันไม่หายสักที อืม
ปืนกิเละไปเร็วเหรอ ไปดักเลย
อ้าวหนูก็จะไปด้วยเหรอเมื่อกี้นะ ก็ไม่รู้นั่งลงนั่งหยุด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  โอ้มันไม่ฟังเลย อ่ะ
ไอ้แย่หูบอกไหน
โหปลาอีกแล้ว
ไปแย่หู
เออ ก็เลยบอกว่ารีบมาเอาไม่งั้นเขาเกลือเกลือไก่
ให้ไก่กินนะไป
เออ ได้ปลาแล้วทุกท่านเลย
จับเด็กช่วยเลยนะ ก็ไม่ไหวเลย
เออได้ปลาเยอะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกท่าน มันเมื่อย ได้ปลาหลายมันสิเมื่อย เออ
มีบืนโทษ
เฮ้ยเฮ้ยมือฝั่งไหนนะ
ได้ต่อยมะนาวหงกว่าหน่อยนึงเพื่อจะทำน้ำพริกกะปิมีน้ำพลอยนี่
โอ้มะนาวเพียบเลย ใครอยากเอ้ยพอได้ตำใส่บักฮุงนี่เพียบ พูดนะ
ต่อยอีกนะ
บูเบิ้ง
เอ็มมากิน
เต็มพูดนะบักนาว มันหล่นทุกท่าน กินไม่ทัน อืม อย่าอย่าบอกนะว่า เอฟ ซี บอกให้ให้เอาไปขาย ผมมีผู้ซื้อพี่น้องเอ้ย มันแต่ละบ้านเขามีมดมะนาวเนี่ย แถวบ้านผมเนี่ยเขามีทุกบ้านเลยมะนาวเนี่ย บจักสิไปขายให้ไผขายตลาดเขาก็บ่ซื้อพี่น้องเอ้ย ตลาดก็ไม่รับซื้อ เออเต็มถุงหิ้ว สิบบาท ถ้าในกรุงเทพนี่หน่วยละห้าบาทได้พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านนอกนี่โอ้ยให้ซื้อๆก็บ่เอา หลายโพดบางนาว ไปบ้านใดก็มีแต่บางนาว เออเดี๋ยวผมก็จะฉีดน้ำใส่สักหน่อยหนึ่งทุกท่าน เอ่อเพราะว่าถ้าถ้าถ้าโคลนมันแห้งแล้วมันจะมันจะไม่ออกอะนะ ถ้าโคลนมันแห้งแล้วมันจะยาก บักนาว จะทำน้ำพริกกะปิ
ทอดปลา น้ำพริกกะปิ
อ่ะฝากไว้ท่านี้โอ้ขยะเกลื่อนเลยหมาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ลง นั่งลงหยุดนั่งลง นั่งนั่งลงอย่าขัดขืนนั่ง นั่งนั่งดีๆนั่งนั่งเออนั่ง นอนนอนหงายท้องหงายท้อง หงายดีๆหงายดีๆเออ นั่นแหละ ไปไปได้ลุกขึ้นรถ ไปขึ้นไป อ่ะฝากไว้ท่านี้ทุกท่านเข้าบ้านแล้วกะกะนอนลงนอนลง